กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน คุณครูพยมรัตน์ จันโทริ ขออนุญาตรายงานการปฏิบัติหน้าที่ ประกอบการพิจารณาการประเมิน เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีวิทยฐานะชำนาญการ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน คุณครูพยมรัตน์ จันโทริ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ณ บ้านเลขที่ เก้าสิบสามทับแปดแปด หมู่ สี่ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น คุณวุฒิทางการศึกษา วุฒิปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาการสอนภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม วุฒิปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยอีสาน การรับราชการ คุณครูพยมรัตน์ จันโทริ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่โรงเรียนนาโศกวิทยาคาร จังหวัดมุกดาหาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสอง ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนพังทุยพัฒนศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า อายุราชการ หก ปี ภาระงานและปริมาณงานที่รับผิดชอบ สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นครูที่ปรึกษาประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสอง เป็นครูประจำหมู่บ้านกุดพังทุย ตำบลพังทุย กิจกรรมการพัฒนาผู้เรียนที่รับผิดชอบ กิจกรรมแนะแนวระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง กิจกรรมยุวกาชาดระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมชุมนุมรักภาษา กิจกรรมพพสพอเพียง กิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคนเขียนถูกทุกคำ กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมีดังต่อไปนี้ เจ้าหน้าที่งานพัสดุ งานเวรประจำวันศุกร์ งานเวรรักษาการตอนกลางวัน ปฏิบัติหน้าที่ในงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวมทั้งคำสั่งทางราชการที่ได้รับมอบหมาย การประเมินด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม เป็นผู้มีความประพฤติถูกต้องดีงาม เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่การงานอันทรงเกียรติ มีความรับผิดชอบซื่อตรงต่องานสอน ไม่เคยหลบหลีกงานและไม่เคยถูกว่ากล่าวตักเตือน เป็นลายลักษณ์อักษร ไม่เคยถูกภาคทัณฑ์ หรือถูกดำเนินการทางวินัยแต่อย่างใด และสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างเหมาะสม คุณครูพยมรัตน์ได้อุทิศตนให้แก่งานทางราชการและผู้เรียน ทุกครั้งที่ผู้เรียนมีปัญหาในด้านการศึกษา จะคอยให้ความช่วยเหลือ ชี้แนะช่องทาง และช่วยแก้ปัญหาให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจและเต็มใจ เป็นผู้ยึดมั่นในสถาบันทั้งสาม คือ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม รณรงค์การเลือกตั้งภายใต้ระบอบประชาธิปไตย เสริมสร้างทักษะและนิสัยที่ถูกต้องดีงามให้เกิดแก่ศิษย์อย่างเต็มความสามารถ และบริสุทธิ์ใจ เพื่อศิษย์จะได้เป็นคนดีมีคุณภาพ การประเมินด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ คุณครูพยมรัตน์มีความสามารถในการจัดการเรียนรู้ การทำวิจัยในชั้นเรียน ควบคู่กับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนใช้ความคิดอย่างมีวิจารณญาณ สามารถนำความรู้มาจัดลำดับความคิดอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง สอดคล้องกับการปฏิรูปการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หมั่นศึกษาหาความรู้ ร่วมมือจัดกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ทั้งกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมอื่นๆ อันส่งผลให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียนและโรงเรียน การประเมินด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน คุณครูพยมรัตน์ได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ด้านการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน และความเป็นครูอยู่เสมอ โดยพยายามประคับประคอง ส่งเสริมให้ศิษย์ก้าวหน้าในทุกวิถีทาง มีการจัดการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมกลุ่มโครงงาน กิจกรรมการเรียนรู้แบบร่วมมือ กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน เป็นต้น ผลการคัดสรรที่ภาคภูมิใจ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน มีดังต่อไปนี้ รางวัลหนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากคุรุสภา รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ หนึ่งความดีเพื่อพ่อของแผ่นดิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสำนักพิมพ์ข่าวผู้นำ เป็นครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการเต้นแอโรบิก ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ หกสิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการเล่านิทาน ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับมัธยมศึกษาจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ หกสิบห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด